สวัสดีค่ะ พบกับ พังช่องพังทับทิม
ทุนทุนนี่
พี่ดาวใจจ้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณ แม่ชะไมพรนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ก็ได้เอาผลไม้หวานๆนะคะ มาให้พี่ดาวใจได้ทานแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะทำกิจการใดๆก็รุ่งเรืองนะคะ คุณแม่นะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะคะ ปะกำช้างนะคะ ก็ปกปักรักษานะคะ คุณแม่นะคะ ที่ท่านได้เข้ามาเมตตานะคะ พี่ดาวใจของเราก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ อีกเชือกหนึ่งของเรานะคะ น้องทับทิมก็อายุ เก้า ปีจ้านะคะ อยู่ที่พัทยานะคะสวนช้างกระทิงลายค่ะนะคะ น้องช้างตกงาน กราบขอบพระคุณคุณแม่ชะไมพรมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เข้ามาเมตตานะคะ พี่ดาวใจก็ได้ทานอย่างอร่อยเลยนะคะ เช้านี้นะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งค่ะนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากคุณแม่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นสะพานบุญให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ เงียบมาหลายวันแล้วนะคะ บางวันก็ได้ทานนะคะ บางวันก็ไม่ได้ทานค่ะนะคะ พี่ดาวใจก็ได้ทานอย่างอร่อยเลยนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ ของคุณแม่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ช่องเล็กๆนะคะ บางวันก็ได้ทานนะคะ บางวันก็ไม่ได้ทานนะคะ เงียบมากๆเลยนะคะ เราก็ไม่ได้เอาไปไลฟ์นะคะ พี่ดาวใจนะคะ เพราะว่าพ่อควานคนเดียวนะคะ ก็เราได้ผลไม้ก็จะแบ่งให้พี่ดาวได้ทานนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ชะไมพรอีกครั้งนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แม่พระนะคะ ใจบุญนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ